สวัสดีครับทุกคนมืดตื้อตือเอ่อเราก็กลับมาอยู่ในเกมนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับ Medieval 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 Destiny นะครับผมเอ่อวันนี้เนี่ยแผนการของผมก็คือทำบ้านนะครับ แล้วก็โอ้ยต้องหาของกินก่อน ของกินของกินนี่แล้วก็กินเดี๋ยวไปกินน้ำครับ นี่ทะเลสาบ ในยุคสมัยก่อนนี่น้ำยังสะอาดกินแซบได้อยู่นะครับ โอเคเราจะทำทั้งหมดนี่นะครับ แล้วก็ หาคนเข้ามาอยู่ด้วย อ่า เป็นการสร้างอาณานิคมของเรา ตีพื้นไปก่อน ต้องตัดไม้ด้วยอะ อื้อ ทำงานหามรุ่งหามค่ำแน่นอนครับผม ไปกัน อื้อ มีความมืดนิดหน่อยนะครับทุกคน นี่แล้วก็มาต่อ อ่ะ ใกล้ขึ้นโครงบ้านแล้ว เดี๋ยวผมจะหาทำ wood shelf นี้ก่อน สร้าง สร้างบ้านทำ wood shelf ทำอันนี้เสร็จปุ๊บก็ไปหาคนมาก่อนเลย เพราะว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญจำเป็นที่สุดแหละ ต้น birch นะครับ ฝั่งนี้เป็นต้น birch คือที่ผมเลือกมาตัดฝั่งนี้เพราะว่า ถ้าสมมติว่าเราไอ้นี่ครับ เราไม่มีต้นไม้อะ มันจะไม่มีสัตว์ป่า เออ แล้วไอ้พวกกวางพวกตัวอะไรพวกนี้มันเป็นตัวที่ผมมองว่าแบบมันควรจะมีไว้นะ ได้เนื้อเยอะ โอเค มาถึงจุดนี้ก็คือ อันนี้อะไรเนี่ย Recovery Depot ก็คือเราจะได้ของคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็ได้ นี่ แล้วผมจะไปพวกแบกน้ำหนักเนี่ย เออ อยากได้แบกน้ำหนัก ใช่ ของจำเป็นครับ แล้วก็ขุดอันนี้ผมไม่เอา เพราะว่าเดี๋ยว เราน่าจะหาคนมาช่วยเราขุดได้ นะครับผม เฮ้ย อันนี้เป็นการเห็น เห็นพวก stick เห็นพวกไม้ เห็นพวกอะไรเนี่ย เป็นแบบ eagle อะไรนะ เป็นเหมือน assassin นะครับ มี มีดวงตาวิเศษ เดินในน้ำเร็วอะ น่าจะต้องใช้อะ อันนี้คือเหนื่อยช้าลงนะ ต้องใช้ อันนี้เป็นเกี่ยวกับการทำพวก เอ่อ ของเร็วครับผม อันนี้ อันนี้ทำพวกอาวุธ ทำพวกอะไรเงี้ยเร็วอะ เป็นเกี่ยวกับช่างนะ อันนี้ก็คือเป็น เกี่ยวกับผ้า แล้วก็อันนี้เป็นเกี่ยวกับทำ ทำอาหาร ผมว่าผมจะเลือกทำอาหารครับ เพราะว่า ผมจะทำอาหารเองนะครับ ทำอาหารเองเลย ตรงนี้นะ อุ้ย ทำงานจนเช้า นี่ครับ มันคือ นี่อย่างนี้เลย เห็นไหม มันจะเห็นพวกของพวกอะไรเงี้ย เป็น สีขึ้นมาเลยครับ ซึ่ง โอ้ ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะ นี่ ทุบกันเข้าไป ยาวๆ ครับผม ฮึบ ตี ตี บ้านหลังนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าจะเป็นบ้านหลังแรกที่เราเนี่ยทำขึ้นมา แล้วก็เป็นต้นกำเนิดของหมู่บ้านที่ยิ่งใหญ่ของเรานะครับ ซึ่งก็เกิดเหตุจนต้อง มาทำอันนี้ ไม่มีใครกล้าส่งมานะครับ เราก็เลย รับเคราะห์เลยทีนี้ ยาวๆไป โดนโจรปล้นไปทีเดียว คนถึงกับเข็ดขยาด มันก็น่าเข็ดขยาดอยู่เลยนะ เอาจริงๆ <laughs> เอ่อ เดินไปข้างล่างตรงนี้เป็น เป็นกระต่ายนะ ถ้าเป็นกระต่ายเรา เราตัดไม้ฝั่งนี้ก็ได้ครับ เพราะกระต่ายได้เนื้อน้อย ไหนๆก็ไหนๆแหละ ขอสักหน่อยแล้วกันนะ มันได้เนื้อน้อยจริงครับ แต่ยังไงมันก็เป็นเนื้อนะ เอาล่ะ เฮ้ย ฮึ อื้อ อันนี้ทำเพื่อความอยู่รอดนะครับทุกคน เราต้องหาของให้กับคนในเผ่ากินด้วย อุ้ย เรียกว่าคนในเผ่าอ่ะ เรียกได้ว่าคนมันต้องกินต้องใช้ วันนี้นี่ผมว่า สบายๆครับ สบายๆนะ เดี๋ยวเราก็จะสร้างบ้านหลังนี้เสร็จ วันนี้คือทุกคนอ่ะต้องเห็นจะมีคนงานเพิ่มขึ้นมา เป็นประชากรในหมู่บ้านของเราหนึ่งคน เป็นมาช่วยช่วยงานช่วยอะไรเพิ่มเติมเนาะ อือฮึ แน่นอน อย่างไม่ต้องสงสัยกันเลย เปิดประตูเข้ามาครับ ตีแปะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งฝั่ง อุ้ยขาดอีกเยอะเลยครับ ไม้ น่าจะตัดได้เรื่อยๆแหละ ตัดไม้มาทำก่อน แล้วเมืองได้กล่าวไว้ เราก็ต้องจัดการซะหน่อยผู้ครองเขตด้วยนะ เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ในอำเภอ ไม่ใช่สิ ไม่รู้สิ เหมือนตัวแทนพระองค์ ผมไม่แน่ใจว่าสมัยก่อนมันเรียกว่าอะไรยังไงนะ มาครับ ตรงนี้นะ นี่แหละ จะพอไหมนะ ไม่พอแน่นอนเลย เหมือนจะขาดอยู่หน่อยหน่อยนึงใช่ไหม โอ้โห ไม่หน่อยนะเนี่ย ผมไปเอาเพิ่มก่อนครับ นี่ครับ เรามาเก็บตรงนี้กันต่ออีกสักหน่อยนึง เพื่อที่จะเอาไปทำนี่แหละ เรียบร้อย เสร็จไปแล้วนะครับ บ้านหนึ่งหลังตรงนี้ยอดเยี่ยมเลย แต่ต้องทำอันนี้ด้วยครับ เป็นเวล เป็นเหมือนบ่อน้ำนะครับ ตรงนี้ของจำเป็น เอาละ ไหนขอดูหน่อยสิ เฮ้ย เรามี stone อยู่ ขออนุญาตเก็บหยิบ stone สิบก้อน ใส่ตรงนี้เลยแล้วกันนะ ตรงนี้เป็น hunting นะครับผม ที่สำหรับพื้นที่สำหรับนักล่านะ นักล่าตัวจริง ล็อก ต้องการล็อกอีกจำนวนมาก ขวานจะหมดแล้วทุกคน ต้องทำขวานก่อน ขอหินสองก้อนครับ ปึ๊บ แยม ทีนี้ก็สร้างเลย มา ดำเนินการต่อเนื่อง มาแล้วเว้ย กำลังจะมาแล้วครับผมทุกคน น่าสร้างไอ้นี่ได้เนาะ สะพานเนี่ย เฮ้ย สร้างได้นี่หว่า ใช่ไหม ล็อก วอล์คเวย์ แพลง วูดเด้น โห ใช้ของเยอะนะ นี่ได้มาแล้วครับ เป๊ะ โอเคครับ ต้องการอีกสี่ เมื่อกี้สอง สองต้นเรายังคงถือได้แบบกำลัง กำลังดี กำลังดีอยู่นะ ตอนนี้ผมจะลองสามต้นครับ ผมจะหยิบไปสามต้นเลย ต้นที่สองครับผม ล้มไปเลย ปึ๊บ ต้นที่สามครับ เราแบกน้ำหนักเพิ่มได้แล้วด้วยนะ ห้ากิโล อาจจะได้เยอะขึ้นพอสมควร มาครับ เสร็จไปหนึ่ง ปึ๊บ อันนี้คือเสร็จ อ่า ได้แล้ว เรียบร้อย โอเค มาถึงอันนี้ครับ ไม่รู้ว่าใช้กี่อันเนาะ เฮ้ย น่าจะพอนะอันนี้ เหลือด้วยนะเนี่ย ถือว่ามีภาพนะ แจ๋วเลย อ่ะ ทีนี้ก็เหลือ เหลืออยู่ผมก็จะมาแปะตรงนี้เลย นี่ ครับผม แล้วก็ เอ่อ ผมไป search มาบอกว่าต้องมีข้าวมีน้ำให้เขา เขาถึงจะอยู่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องมีถังน้ำอันนึง และ แล้วก็อาหารใช่ไหม อ่ะ ผมใส่เป็นแอปเปิลกับ เออ ใส่แอปเปิลไปให้เขาอะ แล้วก็มาตักน้ำตรงนี้ครับผม ทำการหมุน ได้น้ำมาหนึ่ง เสร็จปุ๊บ เอามาใส่ให้เขาตรงนี้ครับ แอปเปิลแล้วก็ นี่สักสองสามอันเนาะ ประมาณนี้ ทีนี้เราก็ไปหาคนมาอยู่ได้เลย แล้วก็มอบหมายงานนี้ให้เขานะครับ ไป นี่ที่แคมป์คนก็อยู่ใกล้ๆด้วยนะ เรียกว่ามีภาพนะ คนเขาจะทำงานได้เฉพาะตอนกลางวันเท่านั้น ตอนกลางคืนเขาจะพักผ่อน เพราะฉะนั้นทุกคืนตอนนี้เราจะต้องกลับมานอนนะครับ เพื่อให้ได้ เอิ่ม ผลที่ดีที่สุด เราต้องการคนที่มีไอ้ skill skill ขุดอันแรกอะเยอะๆ มา เดี๋ยว เดี๋ยวเราไฮเนนิดนึงครับ อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่ง อันนี้สอง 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 ดูที่อายุ เอานี้ เอ่อ ผมสร้าง เอ่อ เป็นเหมือน shelter ใหม่อะ สนใจที่จะแบบว่าต้องการ ต้องการคนดีๆแบบคุณเข้าร่วมอะ สนใจไหม ฟังดูเหมือนว่าฉันกำลังตามหาอะไรแบบนี้อยู่เลยนะ เยี่ยมเลย ถ้างั้นก็ จัดเลยครับ เริ่มงานนะครับ เราก็จะมา เอ่อ เปิดหน้านี้แล้วก็ไปที่ Manager เราจะเจอคนชื่อนี้อยู่นะครับ ที่เราชักชวนมา เอาไปแปะไว้ในบ้านนะครับ ปึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็สร้างอันนี้ให้เขานี่ อันนี้ให้เขามีงานทำนะครับ ตรงนี้ เท่ากับว่าตอนนี้เขาเป็นช่างตัดไม้ตัวจริง ทิงกาเบลของเรา เรียบร้อย อ่ะ ทีนี้มันจะมีการตั้งค่าอีกอย่างหนึ่งครับผม ก็คืออันนี้ดูว่าให้เขาทำอะไรในนี้บ้างนะ ต้องมาเลือกตรงนี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่จะเล่นก็ต้อง ต้องตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะ โอเค ผมก็จะทำการให้เขาฟาร์มเป็น stick นะครับ stick แบบ real stick คือไอ้พวกนี้มันจะทำให้เขาเก็บเวล เก็บได้ไวมากนะ เลเวลเขาจะเพิ่มไว ตอนนี้เราก็แบบทำไปก่อน อือฮึ ประมาณนั้น ใช่ไหม เฮ้ย บ้านเขายังไม่มีฟืนนี่หว่า ก็เอาไอ้ ไอ้ stick นี่แหละไปเป็นฟืนให้เขา เก็บมาให้เขาก่อน คืนแรกคืนนี้ อ่ะ เรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นนะ ตรงนี้ ทีนี้ก็ เห็นไหมทุกคน เราเจอคนในหมู่บ้านแล้ว ตอนนี้ I love the scent the wood ฉันชอบงานนี้จริงๆเลยใช่ไหมล่ะ ยอดเยี่ยม ทำไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเข้าเมืองซะหน่อยครับ ผมไม่ได้เข้าเมืองเลยหลังจากที่ เอ่อ ครั้งที่แล้วเราก็ออกมาคุยกับคนเสร็จปุ๊บ เราก็ยังไม่ได้เข้าเมืองเลย เดี๋ยวผมจะกลับเข้าเมืองไปซะหน่อยนะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่ามันจะมี quest นะ เขาบอกให้เราแบบ เอ่อ สนใจในเมืองด้วยนะ เป็น quest หลักของเรา มาดูซิว่าใครจะมี quest อะไรให้เราบ้างนะครับ เนี่ยไอ้ตรงรูปตกใจเนี่ยน่าจะเป็น quest ให้เรานะครับ Hello day เราจะถามเขาว่า เอ้ย ผมขอดูนี้ก่อนนี้เขาขายอะไรอะ อ๋อ ขายของกิน ขายอะไรงี้ นะครับผม อืม โอเค ขายเนื้อ ขายอะไรด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมเลย stick ขายได้เท่าไหร่ ศูนย์จุดสอง บาทนะครับผม ถ้าเราขาย ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ย เรามี stick ที่เขาหามานั้นนะคือ เจ็ดสิบ เราขายสัก ห้าสิบ ใช่ไหม ห้าสิบ คูณ ศูนย์จุดสอง ฮะ นะครับผมก็จะได้วันละสิบบาท อ่า วันละ วันละสิบบาท ถ้าสิบ ถ้าสิบก็ เอ่อ นี่มาซื้อน้ำ ซื้ออะไรไม่ได้ ต้องสองวันเนาะ เออ อะไรพวกนี้ได้อยู่ ซื้อแอปเปิลไปกินได้ลูกนึง โอ้ my god ไม่เป็นไร ก็ถือว่ายังได้นะครับ ได้ก็ถือว่ายังดีแหละ ใน ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง เลยเหรอ สองบาท ถ้างั้นนะไอ้ stick นี่มันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะ ขวานนะ ขวานขายได้เท่าไหร่อ่ะ อ้าว เราถามไปแล้วว่าช่วยอะไรได้บ้าง ช่วยเรา เราสามารถช่วยอะไรเขาได้ไหม อะไรอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ผมกดผิด <laughs> โอเค มาถ้างั้นก็เดี๋ยวเข้าเนื้อเรื่องกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ไป เขาถอนหายใจแล้วบอกว่าแก้วหายไปอีกใบหนึ่งแล้วนะ เฮ้ย แสดงว่าบางทีอาจจะที่นี่อาจจะมีขโมยนะ มีพวกมิจฉาชีพออกอาละวาดอยู่ในปีปิราสโตปิราสโตเวียหรือเปล่าเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้น ถ้าฉันจับโจรพวกนั้นได้คาหนังคาเขาสักคนแล้วก็ฉันคงแบบว่า อืมเนี่ยโหดูดิเขาอืมแบบสุดๆไปเลย มันน่าอายจริงๆ เวลาที่ฉันไม่มีอะไรจะรินเครื่องดื่ม เพราะแก้วดินเผาทั้งหมดหายไปในอากาศอย่างไร้ร่องรอย โอ้โห หรือว่าอาจจะนำของใหม่ๆมาให้คุณได้นะ บางทีแล้วอ่ะ ไม่ไม่ไม่ ฉันอยากรู้ว่ามันหายไปไหน แต่ถ้าฉันยังซื้อแก้วใหม่ไปเรื่อยๆ ร้านเหล้าของเราจะขาดทุนมากกว่ากำไรอะสิ ก็คือจะเจ๊งแน่นอนเลย อ่า คุณอาจต้องการความช่วยเหลือใช่ไหมล่ะ เพื่อค้นหาว่าใครเป็นผู้ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้นะ นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการนะ ตามหาไอ้พวกสารเลวนั่นให้เจอ ถ้าฉันเป็นเจ้าของเมืองแล้วก็ฉันจะจัดการประหารชีวิตพวกมันต่อหน้าสาธารณชนเลย หรือไม่ก็ตัดนิ้วพวกมันซะ หรือคงต้องคุยกับภรรยาก่อน ฉันต้องใจเย็นลงหน่อยนะ เออ นั่นน่ะสินะ ใจเย็นนะครับพี่ชาย งั้นเดี๋ยวฉันจะไปคุยกับเธอตอนนี้ก่อนนะ อาจจะต้องไปคุยกันเล็กน้อยนะครับผม คนไหนอะ อ่า เป็น quest นี้นะครับ อ๋อนี่นี่คนนี้แหละ เออสวัสดีครับผม ฉันเสียใจเรื่องสามีของฉันด้วยนะ สถานการณ์นี้ทำให้เขาหงุดหงิดมากเลยอะบางทีเราอาจจะต้องกำหนดกฎใหม่บ้าง เราคงบังคับให้แขกนำแก้วของตัวเองมาไม่ได้ แต่บางทีพวกเขาอาจจะต้องฝากของมีค่าไว้ที่บาร์สักชิ้น แล้วค่อยเอากลับคืนไปหลังจากนำแก้วมาคืนแล้วก็ได้ เฮ้ย แบบนี้มีภาพนะ เพราะว่าคนที่มาร้านนี้ยังไงก็ต้องเป็นคนที่มีมีเงินระดับหนึ่งพอสมควรเหมือนกันครับ เขาจะต้องมีของอะไรที่ฝากไว้ได้แน่ๆอืม เราจะหาทางออกได้เอง และขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะที่ตกลงจะช่วยเหลือ เรามีเรื่องต้องทำมากมายเลย อย่างเช่น การที่ต้องล้างโชคดีที่ มันไม่หายไปไหนอะนะ โอเค ผมจะพยายามอย่างเต็มที่ครับ แต่ ผมไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นตรงไหนดีแล้วนะ ถ้าเป็นฉัน ฉันจะไปคุยกับลูกค้าประจำของเราบ้าง ตูริบอมาที่นี่เกือบทุกเย็น แต่เมื่อวานฉันไม่เห็นเขาเลยอะมาสลาฟมักจะเข้าร่วมการแข่งขันนะ ดื่มเหล้าและปอสโน ปอสโตมี ปอสโนมีอะควรดื่มให้น้อยลงบ้างอะคุณควรถามราชินี ราชิเนีย ราชิเนีย ราชิเนียฟ <laughs> ชื่ออ่านยากจัง คนนั้นมักจะมาสอดส่องในร้านของเราบ่อยๆ เด็กๆมักจะเห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นแล้วนะ ฉันหวังว่าอย่างน้อยสักหนึ่งคนจะเป็นประโยชน์บ้างแล้วนะ ต้องไปลองดูใช่ไหมล่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ผมไม่เกี่ยวนะครับ ผมไปแล้ว โอเค เราเจอ เราเจอ quest แล้วนะครับผมในเมืองนี้นะครับ แต่ว่า อาจจะต้องกลับบ้านก่อน แต่ระหว่างทางกลับบ้านเจอคนคนนี้พอดีเลย ขอคุยด้วยหน่อย โอ้ย สวัสดี มีอะไรให้ฉันช่วยบ้างหรือเปล่า คุณเป็นลูกค้าประจำของร้านเหล้าแห่งนี้ ในเมืองนี้หรือเปล่า คนนี้นะครับผมซูริบอนะ อ๋อ ฉันเหรอ คือใช่อ่ะ ฉันเอง ทำไมคุณถึงถามเรื่องนี้กับฉันล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า คุณคงทราบแล้วว่าพวกเขามีปัญหาเรื่องดินเหนียวอ่ะ เออ ฉันเองอ่ะ ฉันเป็นคนเอาไปหนึ่งอันอ่ะ เฮ้ย เอ้า ยอมรับกันอย่างนี้เลยเหรอ ทำไมยอมรับง่ายจุงกระเบยอ่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะขโมยหรอก ฉันแค่อยากซ่อมมันเฉยๆ เอ่อ เจ้าเห็นไหมล่ะ ด้ามจับมันหลุดน่ะ และฉันก็อายเกินกว่าจะบอกโรสลาว่าเรื่องนี้เลยเอามันกลับบ้าน ปัญหาคือฉันหาวัตถุดิบสำคัญสำหรับทำกาวไม่เจอเลยอ่ะ น้ำผึ้งเหรอฮันนี่คาโบนะครับผมต้องเอามาให้เขานะ พระเจ้า เดี๋ยวผมจะต้องกลับก่อนนะครับ วันนี้ แล้วผมจะไปหามาจากไหนล่ะทีนี้ เอ่ม รังผึ้ง อื้อหือ โอ้ยมืดๆแบบนี้มันจะมีโจรไหมนี่ฮึ ไม่ไม่มีหรอกมั้งใช่ไหม โจรเจออะไรไม่มีหรอกตุ๊ดตุ๊ดตื้อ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  เจอกันวันอาทิตย์อัสดงต่อไป ตื่นเช้าแล้วครับ วันนี้อากาศดู อืม โอเค ฝนตกฮะ โอ้ย เอ่อ เราจะไปหาน้ำผึ้งให้เขาจากไหนแล้วทีนี้ คิดก่อน โอ้ มันมีราคาของอยู่ตรงนี้นี่หว่า อันนี้เท่าไหร่อ่ะ ผมอยากรู้ เอ่อ Stone Axe หนึ่งจุดห้า นะครับ น่าสนใจนะ ถ้าผมเป็นนักขาย Stone Axe อันดับหนึ่งของเมือง ทุกอย่างก็น่าจะดูมีภาพนะครับ ว่าแต่ไอ้รังน้ำผึ้งด้วยนะ ผมจะไปเอามาจากไหนครับนี่ มีอีกวิธีหนึ่ง ก็คือไปซื้อนะครับผมไปซื้อเอาจากร้านเหล้า โอ้โห มัน มันแก๊ง call center เราหรือเปล่าเนี่ย คือที่ที่จะซื้อได้เนี่ย มันก็คือไอ้โรงเตี๊ยมที่เราไอ้นี่แหละครับ ตรงนี้เนี่ย โอ้ my god เฮ้ย อ้าว คนนี้ก็คุยเหรอ เราอาจจะเจออะไรดีก็ได้นะทุกคน